ผมอนุกูลเต็มวุฒิพงศ์ครับ เป็นพนักงานโทรศัพท์ ซึ่งต้องทำงานในบ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าบ่อเมนโฮล การทำงาน ต้องทำงานกลางคืน และเวลาทำงานนี้จะมีอาการอั้นฉี่ครับ เพื่อที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบน ต้องเรียกคนเอาบันไดขึ้นมาทำให้เสียเวลา เราก็อั้นฉี่อยู่ตรงนั้นจนทำงานไป พอถึงขึ้นไปแล้วแทนที่จะได้ ฉี่ง่ายๆ มันก็ไม่ง่าย ซึ่งมันเป็น บ้านคนและถนนเป็นอะไรอย่างนี้ พอนานๆขึ้นรู้สึกว่า มันฉี่ ไม่ออก ปวด ปวดอัณฑะครับ ปวด จนให้เมียเนี่ย ไปให้หาซื้อยามาให้รับประทาน ก็เป็นยาธรรมดา มันก็เหมือนเดิม พอไปเข้าโรงพยาบาล หมอเขาจะรู้แล้วว่าหมอเขาต้องแหย่ต้องสวน เราไม่อยากทำ เราหนีเลยครับ หนีออกจากโรงพยาบาล แล้วมีครั้งหนึ่งคล้ายๆว่าผมอาจจะพักผ่อนไม่เต็มที่ ผมรู้สึกปวดหัวมาก แล้วก็วูบมาเลย เริ่มมาจาก ตรงเส้นเลือดสมองตีบนี่แหละครับ ปวดจนแบบไม่รู้ตัวสลบนอนไปเลยครับ มารู้สึกตัวอีกทีคือ มันยกขาไม่ได้ แล้วก็มองคนไม่ จำไม่ได้ มองใครวะมามองหน้าเราเยอะแยะ ตอนมาอยู่บ้านได้ประมาณ ร่วมปีครับ แฟนขายโจ๊ก แล้วก็มีคน ที่รู้จากเรื่องนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับแฟน แฟนก็เลยมาทดลองให้กิน มันมาไล่คู่กันนะแต่ตัวตัวนั้นมันเป็นมาก่อน เป็นมาก่อนก็รู้สึกว่าดี ดีไปแล้วนะ รู้สึกว่าดีเลยแหละ ดีแล้วเราก็ปกติเที่ยวทำงานกินเหล้าดูดบุหรี่ คือหลังจากนั้น จากที่นอนอยู่ มองหน้าคนเป็นหลายๆหน้า เริ่มขยับได้อะไรได้ เอ๊ะ มันดีมั้ย เราก็ใช้หัดเดิน พอทำได้เดินได้หลายอย่างเราไม่เอาแล้ว บอกให้เมียเอาไปเก็บเลย เดี๋ยวมันไม่ดี เราก็เดินด้วยตัวเอง จากที่ว่าตรงริมฝีปากฝั่งข้างขวา มันจะชาๆ มันก็เริ่มหาย เอ๊ะ มันดี เราดื่มน้ำอะไรมันก็ไม่หยดย้อยแล้ว ทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ดี ไปไหนมาไหนได้ดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ขอบคุณ ผลิตภัณฑ์พอนิติน ครับ ขอขอบคุณครับ